ล่าสุดครับสบทกกระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยและกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ก็นำคณะทูตานุทูตผู้ช่วยทูตทหาร และสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศครับ ลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ไปให้เห็นกับตาเลยครับว่ากัมพูชานั้นเขาทำอะไรกับไทยบ้างกำหนดการคร่าวๆครับแน่นอนครับจุดแรกไปที่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมัน ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจุดนี้มีคนไทยเสียชีวิตถึง 8 คน ต่อด้วยการเดินทางไปที่โรงเรียนและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่ตำบลเสาธงชัยนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการถูกยิงด้วยปืนใหญ่จากกัมพูชา ก่อนที่คณะก็จะเดินทางต่อไปที่ศูนย์พักพิงครับ เพื่อไปเยี่ยมประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ย้ำนะครับว่ารัฐบาลไทยยืนยันครับจะไม่บิดเบือน ไม่สร้างภาพ แต่เลือกที่จะให้โลกนั้นเห็นด้วยตาฟังด้วยหูจากพื้นที่จริงครับ ให้ได้เห็นว่ากัมพูชานั้นยิงปืนใหญ่เข้ามาในเขตแดนไทย เขตพลเรือนนะครับ ยิงใส่โรงพยาบาล ยิงใส่โรงเรียน ยิงใส่ร้านสะดวกซื้อ และมีพลเรือนไทยเสียชีวิตจำนวนมากครับ